ดูสิคะผ่าหัวแบบฟาร์มคุณแม่เปล่ง งอกเร็วมากๆเลย โตแล้วด้วยนะคะ พร้อมที่จะแยกค่ะ สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือบอนสีท้าวสัตลุงค่ะ เราได้ทำการผ่าหัวไว้นะคะ ซึ่งวิธีการผ่าหัวเนี่ยเราเคยได้ทำคลิป แบ่งปันเพื่อนๆไปแล้วเนาะ สามารถไปย้อนดูกันได้นะคะ มีหลายคลิปเลยค่ะสำหรับวิธีการผ่าหัวแบบฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ย ก็คือผ่าชิ้นหัวนะคะ เขาก็จะงอกเร็วค่ะ โตเร็วค่ะ อย่างในถาดนี้นะคะ ก็ผ่าหัวไปเมื่อต้นเดือนตุลานะคะ ตอนนี้เขาก็งอกแล้วค่ะ พอต้นเขาโตงอกแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมา แบ่งปันวิธีการแยกนะคะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะทราบแล้วค่ะ แต่ว่า บางคนเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะคะ ว่าผ่าหัวแล้วต้องรอแบบนี้ รอนานขนาดไหน ให้ต้นเขาโตขนาดไหนนะคะ ถึงว่าจะแยกได้ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องคอยหมั่นสังเกตเขานะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องรอให้เขามีใบก่อนค่ะ แล้วก็ใบกลางจนสุดนะคะ อย่างต้นนี้มี1ใบค่ะ ใบกลางจนสุดแล้วนี่ก็สามารถแยกได้ค่ะ หรือว่าจะรอให้เขามี2ใบแบบนี้นะคะ ก็แยกได้ค่ะ ส่วน1ใบเนี่ยเขาก็แยกได้แต่อาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าเอาแบบกันเหนียวเลยเนี่ยคือแยกไปแล้วเป็นแน่นอนไม่ตายไม่เฉานะคะ ก็คือต้องให้เขามี2ใบนี่ว่าเป็นแบบว่ากันเหนียวเลยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะ เขามีใบเดียวแต่ว่าใบยังกลางไม่สุดเนี่ยเราจะยังไม่แยกนะคะ ต้องรอให้ใบกลางจนสุดก่อนค่ะ อันนี้สำคัญมากค่ะ แล้วก็วิธีการแยกที่เราจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้วิธีการแยก ชิ้นที่ผ่าหัวที่เขางอกแล้วแบบฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ย มันก็จะทำให้เขาไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ โตเร็วแล้วก็ไม่ตายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแยกกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแยกชิ้นที่ผ่าหัวของ ท้าวสัตลุงนะคะ เริ่มจากการเลือกขนาดกระถางค่ะ เราจะใช้กระถางนะคะ ตามขนาดของต้นค่ะ วันนี้นะคะ เราใช้เป็นกระถางขนาด3นิ้วและ4นิ้วค่ะ เพราะว่าเขามีต้นเล็กนะคะ อย่างต้นนี้แล้วก็ ต้นนี้นะคะ ก็คือเริ่มโตมากแล้วค่ะ สำหรับวัสดุปลูกนะคะ วันนี้เราใช้เป็นดินผสมใบก้ามปูค่ะ โดยเราจะใช้ใบก้ามปูเนี่ยให้มีอัตราส่วนมากกว่านะคะ โดยการใช้ใบก้ามปู3ส่วน แล้วก็ดิน1ส่วนค่ะ ใบก้ามปูเนี่ยเราจะไปหมักก่อนหรือไม่หมักก็ได้นะคะ แต่ว่าที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยก็ใช้ใบก้ามปูหมักกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จนได้เขาแบบนี้นะคะ ก็นำมาป่นให้ละเอียดค่ะ แล้วก็นำใส่กระถางนะคะ แล้วการรองก้นกระถางเนี่ยเราจะใช้ ถ่านหรือว่ากาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางค่ะ แล้วก็ใส่ดินลงไปแบบนี้เลยค่ะ เริ่มทำการแยกนะคะ ก็ค่อยๆใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะ ดึง ชิ้นที่ผ่าหัวที่เขางอกแบบนี้นะคะ ขึ้นมาค่ะ ต้องค่อยๆแล้วก็ใจเย็นนะคะ ระวังรากเขากระทบกระเทือนค่ะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กแล้วก็อ่อนแอนะคะ อันนี้มีใบเดียวเนี่ย ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษค่ะ ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ ดูสิคะเขามีรากแล้วนี่นะคะ แล้วก็จะนำใส่กระถางค่ะ เราเคยบอกนะคะ ก็แผ่กระจายรากเนาะ ไม่ม้วนราก วางลงไปกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางกระถาง จับต้นให้ตั้งตรงนะคะ แล้วก็ นำดินผสมใบก้ามปูเนี่ยใส่ลงไปค่ะ ให้เต็มกระถาง เราจะไม่กดเขานะคะ แต่ว่าเราจะ ใช้ดินนิ้วนะคะ จิ้มรอบๆค่ะ เราจะไม่กดตรงกกนะคะ เราใช้นิ้วจิ้มรอบๆเอาค่ะ นี่นะคะก็ทำการแยกต้นลูกเสร็จแล้ว1ต้นค่ะ ต้นที่2นะคะ ใช้ความระมัดระวังเช่นกันค่ะ เพราะเขายังมีใบเดียวอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ ค่อยๆดึงขึ้นมา รากเขาก็รากเยอะนะคะ ใส่กระถางแล้วก็ นำดินมาเติมค่ะ จับให้อยู่กึ่งกลางนะคะ อันนี้ต้นที่3ค่ะ ต้นนี้เขาก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามี2ใบแล้วค่ะ นี่นะคะ จับแล้วค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ ใช้นิ้วดันๆขุดขึ้นมานะคะ ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้ก็มี2ใบแล้วก็แข็งแรงมากๆเช่นกันค่ะ หลังจากที่เราทำการ แยกชิ้นที่ผ่าหัวออกมาแล้วนะคะ ก็ ทำการรดน้ำค่ะ รดน้ำนะคะ พอเรารดน้ำลงไปเนี่ยดินเขาก็จะแน่นนะคะ ดินเขาก็จะแน่นกันเองโดยอัตโนมัติค่ะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปไว้ในตู้อบนะคะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ วิธีการแยกชิ้นที่ผ่าหัวนะคะ ที่งอกแล้วเนี่ย สำหรับฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยเราก็ ใช้วิธีนี้นะคะ เขาเนี่ยก็จะไม่เฉาไม่ตายไม่เหี่ยวนะคะ แข็งแรงมากค่ะ แล้วก็โตเร็วนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งรับประกันเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ หรือว่าอยากเห็นอะไรอยากให้ฟาร์มคุณแม่เปล่งทำอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาโตแล้วนะคะ เราก็จะมานำมาอัปเดต แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆแน่นอนนะคะ สำหรับท้าวสัตลุงสีต้นนี้
ใครสนใจก็
ใครสนใจก็สามารถ ทักไปที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งใน Facebook นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งของใน Facebook ด้วยนะคะ และกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้กับช่องแม่เปล่งล้านวิวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย